จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Store Top Up หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Store Top Up ที่ใน Line แอปได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA สิบหก หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม เอ็น เก้าสิบสี่ คุณจะได้ลดอีก หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Channel inat เก้าสิบสี่ นะครับผมแล้วสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่น FUT Draft นะครับใน FIFA สิบเจ็ด ครั้งแรกให้ทุกคนดูเลยครับก็ FIFA สิบเจ็ด นะครับผมยังไม่ชินกับเกมเยอะเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเล่นไปมันก็ชินเองครับเพราะเกมมันแตกต่างมากเลยกับ FIFA สิบหก นะครับผมมันใช้เวลาครับถึงจะเรียนเกม mechanic แผนดีๆไม่ให้เลยครับอาจจะต้องเล่น five at the back เนี่ย ห้ากองหลังครับเพราะอันนี้ผมไม่ค่อยชอบครับเพราะมันไม่มีปีกครับผมนี่มีปีกอยู่แต่มันมีสามกองหลังนี่ผมไม่ชอบเลยสามกองหลังก็ต้องไปห้า สอง สอง หนึ่งครับผมมา ดาวิดซิลวาบาดี้การ์ดเบลครับผมคนเดียวมีคนเดียวเอ้าเล่นเป็น เล่นเป็นครับการ์ดเบลเลยครับ โอ้โหเล่นเป็นนา FUT Draft เล่นเป็นนามา กองหน้าเบนเซม่า ทอเรสครับทอเรส บี บี วี เอ ครับฟร์นันโดทอเรส โดครับปีกซ้าย โดเนม่าก็ได้นะ โอ้ยเนม่ามาครับ เนม่าครับผม ตรงกลาง ชไวนี่ โกเก้ครับสวยงาม บี บี วี เอ นี่แหละครับ โอ้โห นี่คืออะไรครับมาแบ็กซ้ายครับเมื่อกี้อะไรไม่รู้ครับผมแบ็กซ้ายก็อะไรไม่รู้อะไรวะ อย่าทุเรศดิอย่าทุเรศดิ โอ้โหอะไรวะ พระเจ้าโอ้โหอะไรอะไรเริ่มแบบสวยงามมากเลยนะครับ โอ้ยมาเชียร์มาเชียร์โอเคโอเค มาเชียร์ ต่อ บี บี วี เอ ไม่มีอีกเว้ยมีพรีเมียร์ลีกว่ะแบ็คขวา ห้ากองหลังเว้ยไม่เคยเล่นเมื่อก่อนนะครับห้ากองหลังเนี่ย คาวาเฮาสวยงาม goalkeeper ครับ goalkeeper คาเซียส ทิชเตเกนสวย มา สำรอง สำรองนี่แหละโดอะไรต้องมาตรงนี้แหละครับ come on ต้องการเอ่อลีกสเปนกองหลังครับ เซโจโรเบโตโอเคอยู่นะเซโจโรเบโตอือหือ come on ต้องการกองหลังเว้ย ขอร้องดุกลาสคอสตา รีโบรีเมสซี่เว้ย เมสซี่เมสซี่กองหลังสองตัวเซนเตอร์แบ็กอะครับกอดราโดซันเชสครับ ต้องเป็นซันเชสครับ โอเคแล้วครับผมนี่แหละครับทีมของผมนะครับเนมาร์ เฟอร์นันโด ทอเรส การ์เบลไม่รู้จักนะครับคนนี้ชื่อว่าโกเก้ แบ็กซ้ายไม่รู้จักคนนี้ไม่รู้จักมาเทียครับตรงกลางแล้วก็อินฟอร์มเซเจเซจิโรเบโต แบ็กขวาคาบาเฮาแล้วก็อยู่ในโกทิสเตกันนะครับสำหรับสำรองนะครับผม ของผมผมมีเอ่อ นี่เลยครับแจ็คบอตเลนนะครับเบลลี่นะครับผมเมสซี่กาเซีย เอ่อ ซันซอน ซันเชสโคมันนะครับ โอเคครับ draft แรกนะครับของ FIFA สิบเจ็ด โอ้โห งานเข้าแล้วครับผมมีโดครับมีเนม่าครับมีเมสซี่ครับงานเข้าละโอ้ยงานเข้าแล้วอย่างเงี้ยงานเข้าแล้วครับสงสัยผมออกนัดแรกนะเนี่ยสวยละ พุ่งให้เนม่า โอ้ยมันแลกครับ เนม่า โอ้ยจาน เอาชิบหายละ โดนเลยครับ โอ้โห มันแลกด้วยครับทำไม่ได้ครับผมเล่นไม่ได้นะอย่างเงี้ย โอ้ยเริ่มใหม่ โอ้โหบล็อกได้ไงวะ เฮ้ยล้มดิเบลโอ้โหเฮ้ย โอ้ สวยงาม หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับโกเก้โอ้โหเล่นโคตรยากเลยครับกับไอ้หมอนี้ครับ เพราะผมขยับตัวเล่นนะปุ่มมันจะดีเลย์นิดนึงอ่ะมันจะไม่ขยับทันทีเลยครับ เพราะตอนแรกที่ผมเข้ามาบาร์มันสีเหลืองครับแล้วก็เป็นสีเขียวครับ
A few inches later.
เช็ดแล้วครับ What
A few moments later.
ไปดูมันเล่น defense เลยครับ โอ้สวยสวย สวย มัน defense เองครับ สงสัยมันจอดรถบัสครับกองหลังมันไม่ขยับเลยครับ สวยงามเนม่า ไม่ลีลาครับเราไม่ลีลาครับเดี๋ยวยิงเข้าเลยอะ อู้ จีเบลเว้ย โอ้ยบล็อกได้ โอ้ เอา เอาโหเนม่า ไป ไป มันคือจีเบล โอ้สวยงาม
If it was the last
เมสซี่ โอ้โห counter attack ครับ เมสซี่เสร็จเลยปั่นไซส์ครับ สวยงามซันเชสเปิดมาครับ นี่เลยครับ ปั่นไซส์เรียบร้อยครับ หัวร้อนแน่คนนี้หัวร้อนแน่ครับ
Lying if you said I wasn't something that you're into, into.
การ์เบลแม่งเดฟเลยดี
Don't be stunting in front of your friends, you know what I'm into, into.
กว่า โอ้โห จีเบล เรียบร้อยเด้โอ้โห ไม่เข้าได้ยังไง เอาโอ้โห โอ้ย โอเคครับเกมแรก จบไปครับชนะครับผมสี่ประตูต่อสองโอเคครับผมเกมที่สองนะครับใน FUT Draft หนึ่งร้อย Chemistry นะครับผมมีเนม่าครับมีเบลล่าครับผมฟาบริกัสครับผม เอ่อแค่นั้นนะครับมีแค่เนม่าแต่สำรองเนี่ยครับสำรองเขาอาจจะมีเหมือนผมครับผมมีเมสซี่มีซันเชสสำรองแต่คนนี้อาจจะมีกับเบลเอ่อเมสซี่โรนัลโดอะไรอย่างเงี้ยครับสำรอง ปั่นไซเข้าได้ไงวะ โดนเขานำอีกแล้วครับผม โอ้โหปั่นไซเทพว่ะสงสัยมัน Finesse Shot โอ พี ครับปีนี้พักค่าอัลคาเซครับ มาเร็ว ดูมันเอาโดลงครับ โอ้ไม่เข้าได้ไง ไม่เข้าได้ไง จีเบลปั่นไซ โอ้ จานนี่มันเล่นโหดนะเว้ย สวยงามสวยงาม สวยงามต้องอย่างนี้เว้ยเนมาอีโคไลเซอร์ครับ โอ้โห จับบอลโคตรเทพแหละเนม่าอยากได้วะเอาเบลผมเจ็บหวังว่าเกมหน้ามันไม่เจ็บนะครับ โอ้ย โอ้จาน สวยสวย โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนตรงกลางออกเหมือนเดิมครับเอาเมสซี่มาดีกว่าแต่เบลผมเจ็บครับผม เบลเจ็บครับต้องเอาออกแล้วเนี่ยมันเล่นไม่ไหวครับ เชฟ อู้ อู้ อู้ผิดพลาดเองครับมันผิดพลาดแล้วครับ มันกลัวครับเมื่อกี้มันกลัวมันก็เลยสแปมครับส่งไปให้โกอ่ะ โอ้โห เฮ้ย มันไม่ล้มอ่ะถ้ามันล้มก็อาจจะได้นะ จาน แม่งโอ้โหดูดิจาน สวยงามครับ แดบแดบแดบ อ้วอ้ว อ้ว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 แดบครับผม สวยยิงมุมอย่างนั้น ดีนะมันไม่เลี้ยงถ้ามันเลี้ยงมันสวัสตี้ได้นะเมื่อกี้ เมสซี่เว้ย เสร็จโอ้โห what สวย อุ้ยโอเค มันหัวร้อนครับ โอ้ ไม่เข้าได้ไง โอ้โดนโดนโดน fuck โอเคครับผม สวยงามสองด่านผ่านมาแล้วนะครับเหลืออีกสองด่านก่อนเราจะได้รางวัลที่ดีที่สุดนะครับใน FUT Draft หวังว่าจะเป็นแพ็คละ ห้าหมื่น นะครับให้ผมถ้า อี เอ ใจดีโอเคนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับ FUT Draft ของผมนะครับวันนี้จบไปก่อนแค่นี้นะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับเรามาดูกันว่าผมจะชนะอีกสองเกมที่เหลือในเกม FUT Draft ในเกมโหมด FUT Draft ได้หรือไม่นะครับคราวหน้าก็เหมือนเดิมนะครับผมอย่าลืมก่อนจะไปกดปุ่ม like ปุ่มแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมหน่อยนะครับข้างล่างวิดีโอนี้เลยแล้วก็มาพบหาผมได้ด้วยนะครับที่ Facebook inat เก้าสิบสี่ นะครับผมลิงก์ของผมจะอยู่ข้างล่างแต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
Hunter.
Hunter
Listen, I know you fancy yourself as a bit of a multi-dimensional player that can play anywhere,
ฟังนะ
but today you get to choose which position's best for you.
ผมรู้ว่าคุณ ชอบเล่นอย่างไร
So put your best foot forward.
ทุกไหนทุกที่หมดแดงกับแด
Impress these scouts, all right, lad?
แบ็ก ตรงกลาง ปีกหรือกองหน้าแต่วันนี้โค้ชให้ผมเลือกครับ
So what's it gonna be?